กราบนมัสการพระคุณเจ้าด้วยนะครับ วันนี้ มาพบกับท่านในบรรยากาศเช่นนี้ทำให้รู้สึกเกิดความคิดถึง ความคึกคักนะครับที่ เหมือนกับว่าตัวเอง ได้ กลับคืนสู่เหย้าอีกครั้งหนึ่ง เพราะตั้งแต่ที่พ้นตำแหน่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขไปเมื่อประมาณ2 ปีที่ผ่านมา ก็ยอมรับว่าคิดถึงกระทรวงสาธารณสุขตลอดนะครับแล้วก็ได้ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่งในบรรยากาศเช่นนี้ ผม ออกไปจากกระทรวงสาธารณสุข2 ปีนะครับ ไปมีบทบาท ต่างๆที่กระทรวงอื่น แล้วก็พักร้อนไป2 เดือน นะครับ แล้วก็กลับมา รับใช้ชาติบ้านเมืองอีกครั้ง ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่ก็ต้องบอกว่าสิ่งที่ผมจดจำ นะครับแล้วก็มีความประทับใจ มากก็คือตอนที่ทำงานอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุข เพราะว่าใช้เวลาในการทำงานที่กระทรวงตั้งแต่เป็นรัฐมนตรีช่วย นะครับ เมื่อ ไม่อยากจะบอกว่า 22 ปีที่แล้วนะครับ ยังทำงานร่วมกับท่านอาจารย์ภักดีโพธิสิริอยู่เลยนะครับตอนนั้น ก็ มาถึงวันนี้ก็ ถือว่าใช้เวลาอยู่ในกระทรวงสาธารณสุขก็เกือบ 7 ปีนะครับทำงานร่วมกับพวกท่าน พบกับสิ่งที่ ท้าทาย สิ่งที่เป็นปัญหา สิ่งที่ ดีงาม แล้วก็สิ่งที่เราต้องแก้ไข พบมาในทุกมิติ แต่สิ่งที่ทำให้มั่นใจที่สุดก็คือ ความร่วมมือที่เคยได้จาก ข้าราชการทุกระดับในกระทรวงสาธารณสุขทำให้ภารกิจต่างๆเนี่ยสามารถบรรลุ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีได้รับการยอมรับ ประสบความสำเร็จ นะครับและสิ่งที่พวกเราต้องการมากที่สุดก็คือ สุขภาพที่ดีของพี่น้องประชาชนการแก้ไขปัญหาสาธารณสุขต่างๆวิกฤตการณ์ทางสาธารณสุขต่างๆที่เจอมานะครับผมเชื่อว่าวันนี้กระทรวงสาธารณสุขก็ยัง สามารถดำรง สถานะ ที่เป็นผู้นำทางด้านการสาธารณสุขเป็นลำดับต้นๆของโลก อยู่ดีนะครับก็ ท่ามกลาง การเปลี่ยนแปลงไปของโลกเปลี่ยนแปลงไปของสังคม นะครับของประชาชน ของในเรื่องเทคโนโลยีต่างๆกระทรวงสาธารณสุขก็คงต้อง ปรับตัวให้เข้ากับทุกๆสภาพซึ่งผมมีความมั่นใจว่าถ้าเรา ทำงานกันด้วยความรักความเข้าใจความเชื่อมั่นซึ่งกันและกัน นะครับจะไม่มีปัญหาใดๆในด้านสุขภาพ อนามัย แล้วการสาธารณสุขที่พวกเราจะแก้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่พี่น้องประชาชนนะครับจะไม่มีปัญหาใดๆที่เราแก้ไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับ ผม ต้องถือว่าได้รับเกียรติอย่างสูงมากที่ทางกระทรวงสาธารณสุขได้ กรุณาเสนอชื่อให้ผมได้รับพระราชทานรางวัลชัยนาทนเรนทร นักการสาธารณสุขดีเด่นประเภทนักบริหาร ซึ่งได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อปีที่แล้วนะครับซึ่งก็ทำให้ผมรู้สึกมีความภาคภูมิใจแล้วก็ยิ่งคิดถึงการทำงานในกระทรวงสาธารณสุขมากขึ้น ผมตระหนักดีว่ารางวัลนี้มันไม่ใช่เป็นเกียรติยศส่วนตัวแต่เป็นเครื่องหมายแห่งความสำเร็จของทุกคนนะครับที่ ได้ร่วมงานมากับผมในสมัยที่ผมดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข สิ่งที่ผมภาคภูมิใจก็คือพวกเราในห้องนี้ กับท่านที่เกษียณไปแล้วนะครับเมื่อเร็วๆนี้เราได้ช่วยกันนำพาระบบการสาธารณสุขของเราให้ไปยืนในแถวหน้ามีความมั่นคงมีความเชื่อมั่นนะครับแล้วก็ทำให้เราสามารถ ไปอยู่ในเวทีนานาชาติได้ในฐานะผู้นำที่เราได้รับความยอมรับนับถือจาก วงการสาธารณสุขทั่วโลกซึ่งแม้กระทั่งเหตุการณ์ วิกฤตการณ์ต่างๆได้ผ่านมาแล้วแต่ว่าองค์การกระทรวงระบบการสาธารณสุขของประเทศไทยของเราก็ยัง ได้รับการขนานนามว่าเป็น ระบบ ที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยทีเดียวนะครับ ตอนนั้น ผมไปไหนก็คุยนักคุยหนาว่า องค์ประกอบหนึ่งที่ทำให้ ระบบการสาธารณสุขของประเทศไทย อยู่ในแถวหน้าได้ นอกจาก แพทย์พยาบาล เจ้าหน้าที่ ของกระทรวงสาธารณสุขของระบบการสาธารณสุขของประเทศไทยแล้วนะครับ ก็คือพี่น้องอสมนี่แหละครับนะครับเรามีอสมซึ่ง เป็นกลไกสำคัญอยู่เคียงข้างกับระบบสุขภาพของไทยมาโดยตลอด เป็นคนที่ไป โดยเฉพาะในช่วงโควิดท่านได้แสดง ศักยภาพออกมาอย่างเต็มที่ให้เป็นที่ยอมรับนะครับทำให้ เวลาเราไปไหนเนี่ยเราสามารถ ใส่ องค์กรของท่านใส่ ชื่อของท่าน นะครับ ว่าเป็นส่วนหนึ่งของระบบการสาธารณสุขของประเทศไทย Village Health Volunteer ไปไหนก็ VHV นะครับไม่ใช่ HIV นะครับ VHV นะครับเป็น สิ่งที่ ทำให้ ทั่วโลกได้รู้สึก ตื่นเต้น แล้วก็ไม่คิดว่า พี่น้องประชาชนทั่วไปสามารถทำตัวให้เป็น หมอ ให้เป็นพยาบาล นะครับที่คอยดูแลประชาชนเพื่อนบ้านทั่วไปได้ อย่างมีประสิทธิภาพเช่นนี้เพราะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนต้องถือว่า เป็นคนในระบบเดียวกัน และทำให้ ระบบการสาธารณสุขของเราจะมีความเข้มแข็งเพิ่มมากขึ้น นะครับอันนี้เราพูดแต่เรื่อง คุณภาพเรื่องของประสิทธิภาพนะครับแต่ว่าปัญหา อื่นๆก็กำลังรอเราอยู่เหมือนกัน <coughs> ปัญหา ช่วงอายุของคนที่เพิ่มสูงขึ้น นะครับถามว่าทำไมคนก็บอกทำไมคนตาย คนอายุมากขึ้นคนอายุยืนยาวขึ้น ทำไมคนตายช้าลง นะครับทำไมอายุ75แล้วยังแข็งแรงอยู่ คำตอบก็คือตอนนี้ เรามีทั้งยาดีเรามีองค์ความรู้ที่ดี มี Health Literacy ที่ดี ผมยัง พยายามจำอยู่นะครับ คำเทคนิคที่ท่านใส่เข้ามาให้ผมตลอดระยะเวลา4 ปีที่ผมอยู่เนี่ยนะครับ มีความเข้าใจในเรื่องของ สุขภาพที่ดี มีบุคลากร ทางสาธารณสุขที่ดีมีองค์ความรู้ นะครับ มันก็เลยทำให้เรามีอายุยืนยาวเพิ่มมากขึ้นสอดคล้องกับสังคมผู้สูงอายุหรือที่เขาเรียกว่า Aging Society ช่วงที่ผมอยู่หนีมาตลอด แต่วันนี้หนีไม่พ้นแล้วครับเราเข้าสู่ Aging Society อย่างสมบูรณ์แบบ นะครับ ก็ยาดีหมอดีพยาบาลดีเภสัชดีอสม.ดี คนก็ไม่อยากตายครับ นะครับอยากอยู่ไป เรื่อยๆแต่ว่าทำยังไงที่กลับมาเหมือนเดิมที่ผมเคยพูดมาตลอด ถ้าจะอยู่กันยาวๆก็ต้องไม่เป็นภาระให้คนเขา ต้องอยู่ได้ด้วยตัวเอง ต้องไม่เป็น ตัวถ่วงตัวดึงนะครับลูกหลานก็จะได้ไปทำงานเป็นปกติสร้างเสริมรายได้ รัฐก็จะได้มีรายได้แล้วก็มาดูแลพี่น้องประชาชน นะครับเราก็ต้องปรับรูปแบบของการรักษาพยาบาลเพิ่มมากขึ้นโรงพยาบาลก็มีเท่านี้แหละครับเพิ่มเท่าไหร่มันก็ไม่พอนะครับตอนนี้เริ่มมีในเรื่องของ ไปรักษาที่บ้านที่ผมเห็นไปอยู่กระทรวงมหาดไทยก็เห็นนะครับที่ท่านรักษาอยู่ที่บ้านนะครับโดยใช้ระบบต่างๆในการดูแลพวกเขาพยาบาลออกไปดูแลพวกเขามีการเอายาแม้กระทั่งติดเตียงก็ไปติดเตียงที่บ้านโดยที่มี เจ้าหน้าที่ใน สังคมในวงการสาธารณสุขเนี่ยไปดูแลนะผมอยู่ที่กระทรวงมหาดไทยผมไปตามชุมชนไปตามหมู่บ้านต่างๆนะครับก็ เห็นว่า ระบบการสาธารณสุขตามไป ดูแลเขาถึงบ้านเลยจริงๆ แต่ว่าสิ่งที่เรายังขาดอยู่อีกนิดนึงก็คือ คุณภาพชีวิตยังไม่ค่อยดี ก็คืออยู่ติดเตียง ซึ่งเราไม่ต้องการให้เห็นสภาพอย่างนั้นนะครับต้องทำยังไงที่ทำก็ยังมีความเป็นภาระอยู่ดีฉะนั้นทำยังไงที่จะทำให้คนที่มันถึงช่วงวัยที่ยังไม่ควรจะ เป็นภาระของคนอื่นเนี่ยทำยังไงให้เขาสามารถ อยู่ได้แล้วก็ดูแลตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ผมคิดว่านี่ก็เป็นโจทย์สำคัญซึ่ง เมื่อผมเข้ามาถ้าได้รับตำแหน่งแล้วแถลงนโยบายแล้วนะครับก็คงจะมอบ ให้เป็นภารกิจที่ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านใหม่จะ นำไป ปฏิบัติงานร่วมกับท่านนะครับซึ่งผมก็คิดว่าด้วยพื้นฐานที่ดีของกระทรวงสาธารณสุขเข้าใจเป้าหมายเดียวกันอยู่แล้วก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ในช่วงที่ผมอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขท่านก็เห็นนะครับว่าผมก็ได้ให้การสนับสนุน นะครับ ทั้งในเรื่องของ supply คืออะไร เพราะว่าสิ่งที่เราจะทำให้ ตอบสนองกับ demand คือผู้ป่วยคือประชาชน คือระบบการบริการให้ดีก็คือ supply ก็คือต้องมีเจ้าหน้าที่ของการสาธารณสุขให้มากที่สุด นะเราก็เร่งผลิตที่มหาวิทยาลัยโชคดีไปคุมอวตอนคุมอวโอ้โหมหาวิทยาลัยที่ไหนขอการสนับสนุนอะไรมาโดยเฉพาะยิ่งเรื่องการสาธารณสุขเนี่ยผมก็ เรียกว่าอนุมัติทุกเรื่องนะครับ อนุมัติโดยอนุทินทุกเรื่องนะครับก็ ด้วยความที่เราเข้าใจถึงความจำเป็น ผมก็เลยโชคดีตอนนี้เดินไปเข้าโรงพยาบาลไหน นะครับอาจารย์คณบดีต่างๆก็ให้การดูแลนะครับ ให้ ความสะดวกอย่างเต็มที่นะครับก็เพราะว่าเราทำงานร่วมกันสนับสนุนซึ่งกันและกันแล้วในระหว่างที่รู้จักกันท่านก็จะเอา มิติอีกด้านหนึ่งก็คือด้านของการผลิตแพทย์ด้านของการรักษาพยาบาลการขาดแคลนอะไรที่ เทคโนโลยีของโลกไปถึงไหนแล้วเขาต้องการที่จะได้สิ่งเหล่านี้มาเสริมนะครับบางทีเสริมในกระทรวงสาธารณสุขไม่ได้ด้วยเหตุระเบียบอะไรก็แล้วแต่เขาก็บอกว่าขอให้ไปเสริม นะครับนำมาจากทาง โรงเรียนแพทย์นำมาก่อน นะครับก็ได้มีการประสานงานกันตลอดเวลา ได้มีการพูดคุยถึงเรื่องศูนย์รักษามะเร็งที่เราจะได้ทำร่วมกันกับทาง ภาคเอกชนนะครับทางสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ผมก็ได้เชิญท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขท่าน คุณหมอโอภาสไปร่วมประชุมด้วยอยู่ตลอดเวลาทางจีนเขาจะให้เครื่องอะไรเครื่องโปรตอนอะไรสักอย่างหนึ่งให้มาเยอะแยะไปหมดแต่เราต้องสร้างศูนย์ให้มันดีขึ้นที่ก็ไม่มีที่ไม่มีไปปรึกษาหารือกับทางโรงเรียนแพทย์โรงเรียนแพทย์ก็มีความใกล้ชิด นะครับได้รับข้อมูลจาก ทาง สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์สำนักพระราชวังก็มาระดมสมองกันท่านก็ให้ที่ให้ทางมาเราก็ กระทรวงสาธารณสุขก็ต้องไปสนับสนุนในเรื่องของทำยังไงให้ coverage มัน มาครอบคลุมไอ้เรื่องโปรตอนพวกนี้ด้วย จีนให้เครื่องโปรตอนมา อย่าง ไฮเทคเลยทำไงถึงจะหาบุคลากรมารับรองรับเครื่องเหล่านี้ได้นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยพวกท่านก็คุยกันเองรู้เรื่องผมก็มีหน้าที่เป็น ตัวเชื่อมประสานแล้วก็หวังว่าโครงการนี้ก็น่าจะ ได้รับการ สนับสนุนแล้วก็ สร้างขึ้นมาให้เป็นรูปธรรมโดยเร็ว นะผมก็จะใช้ตอนนั้นก็ยังมีติดอยู่มหาดไทยทำยังไงดีทำไงต้องให้ท่านปลัดไปคุยกับท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขให้รู้เรื่องให้เกิดการสนับสนุนท่านนายกรัฐมนตรีก็อยู่อีกพรรคหนึ่งทำยังไงดีเกาหัวแกรกๆนะครับแต่วันนี้มาอยู่ตรงนี้แล้วท่านก็ช่วยทำให้มันเร็วเถอะนะครับผมจะได้ เรียกว่า one stop shopping นะ การที่ ได้เอียงเข้าข้าง คนในวงการสาธารณสุขเนี่ยก็เท่ากับว่า เราสามารถทำคุณประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างมหาศาลโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของ คุณภาพชีวิตของเขานะครับก็ ในเรื่องของการผลิตแพทย์และพยาบาลตอนนี้ท่านก็มีสบช.อยู่แล้วนะครับก็ ทราบมาว่าทางสบช.สถาบันพระบรมราชชนกก็ ยกระดับขึ้นมาอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวนะครับผมประทับใจตอนนั้นก็คือตอนที่เราขาด พยาบาลโควิดถ้าท่านจำได้ สมัยก่อน พอ ใครเป็นโควิดก็ขีดวง4วง5นะครับต้องหยุดงานจนถึงจนเรียกว่าไม่มีบุคลากรไปดูแลผู้ป่วย นะทางสถาบันบรมราชชนกท่านอาจารย์ท่านอดีตปลัดกระทรวงท่านอาจารย์ วิชัยเทียนถาวรท่านก็บอกว่าต้องเร่ง จัดตั้ง intensive course นะครับ สร้างพยาบาลฉุกเฉิน นะครับขึ้นมาเพื่อให้ดูแลผู้ป่วยโควิดคอร์สพิเศษให้ผู้ช่วยพยาบาลสามารถมารับ การฝึกอบรมแล้วก็ ผลิตมาตั้งหลายพันคนเพื่อให้ไปทดแทนไอ้เรื่องนี้ก็เหมือนกันโควิดก็ทำให้เราได้รับประสบการณ์เยอะแยะ อะไรที่เราทำไปแล้วมัน redundant เยอะแยะมากฟุ่มเฟือยไปเยอะแยะมากเพราะความกลัวและความไม่เข้าใจของพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นอีกหน่อยเราต้องสร้างระบบการสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนอย่าให้ตื่นตระหนกระบบการ ป้องกัน การ attack จาก AI IO นะครับจาก Fake News จากแรงกดดันที่มันไม่ใช่แรงกดดันที่ปรารถนาดี นะครับอาจจะเป็นแรงกดดันจากฝ่ายตรงข้าม ทางการเมืองหรือทางอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ต้องการให้เราเดินหน้าไปได้เราต้องสร้างระบบการแจ้งข้อมูลข่าวสารทำความเข้าใจพี่น้องประชาชน เราจะได้ไม่ต้องมีแบบโอ้ป่วยคนเดียวต้องอีก40คนต้องหยุดงาน นะครับเราจะได้ไม่ต้องมีแบบ ป่วยแบบนี้แล้วนะครับต้อง หายไป10วันนะครับต้องใส่ Home Isolation Package ต้องจ่ายเป็นคนละ 5,000 บาทต่อวันนะครับทำให้สูญสิ้นงบประมาณไปมากมาย นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมก็อยากจะให้ทาง ท่านว่าที่ปลัดกระทรวงสาธารณสุขท่าน ได้ศึกษาขึ้นมาด้วยก็ดีเหมือนกันนะผมว่าไม่มีอะไรเสียหายที่เราจะได้สร้าง health literacy medical literacy ขึ้นมาเนี่ยว่าอีกหน่อยถ้าเราเจอสถานการณ์แบบนี้เราจะทำยังไงให้ คนปลอดภัยอันนั้นสำคัญที่สุดละ แต่สิ่งที่สำคัญไปยิ่งกว่านั้นก็คือ เราสามารถควบคุมงบประมาณไม่ให้มันเกิดการสูญเสียโดยไม่เกิดประโยชน์ใดๆได้ผมว่าอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องคิดสำหรับในการรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินทางสาธารณสุขต่อไปนะครับ นอกเหนือจากนี้ก็คงไม่มีอะไร มากไปกว่า เตรียมการดูแล ผู้สูงอายุ นะครับตาม Aging Society ซึ่ง เราเคยไปญี่ปุ่นด้วยกันนะครับเราสปสช.ก็ไปด้วยก็เห็นว่าเขามีระบบดูแล ผู้สูงอายุแบบ long term care เป็นอย่างดีนะครับเขาดูแลให้ ผู้สูงอายุเนี่ยได้ มี สุขภาพอนามัยที่ แข็งแรงมากๆแม้กระทั่งหางานให้เขาทำเพื่อที่เขาจะได้ใช้ช่วงเวลาสุดท้ายจริงๆของชีวิตนะครับที่จะต้องมารับการ ปฏิบัติจากลูกหลานจากภาครัฐซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราก็คงต้องมีแพ็กเกจอะไรบางอย่างที่ต้องสร้างขึ้นมาเพื่อดูแลพวกเขาอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมก็คงจะ นำไป หารือกับทางท่านผู้บริหาร กระทรวงสาธารณสุขที่กำลังจะเข้ามาปฏิบัติหน้าที่นะครับเมื่อก็คงใช้เวลาไม่นานเมื่อได้แถลงนโยบาย <coughs> ต่อ รัฐสภาแล้วก็คงจะนำมาแจ้งให้กับท่านทั้งหลายเพื่อ นำไปพัฒนาและไป ปฏิบัติดำเนินการต่อไปนะครับ ผมคิดว่าที่ผมได้กล่าวมาทั้งหมดนี้ก็เปรียบเสมือนสิ่งที่ท่านได้รับทราบอยู่แล้วเราก็ มากระตุ้นความจำซึ่งกันและกัน เราเชื่อมั่นเชื่อถือ ในความมุ่งมั่นของพวกท่านทุกท่านอยู่แล้วเรามีบุคลากรสาธารณสุขมากมาย ท่านจำได้ไหมครับตอนที่มีโควิดเราบอกขาดนั่นขาดนี่จริงๆเราไม่ขาดหรอกครับ ถ้า เรามีแพทย์เดี๋ยวนี้อายุ60เกษียณเดี๋ยวท่านปลัดโอภาสก็เกษียณแล้ว นะแต่กำลังวังชายังเต็มที่อยู่เลยนะครับ ถ้ามันมีวิกฤตการณ์ทางสาธารณสุขจริงๆเนี่ยสมัยก่อนผมยังเคยบอก โถนายแพทย์สสจ.เกษียณไปตั้งกี่ท่านผอ.โรงพยาบาลเกษียณกี่ท่านคุณหมอ นะครับบุคลากรสาธารณสุขเกษียณกี่ท่าน ยังแข็งแรงอยู่เลยหลายท่านก็กลับมาช่วย มันถ้ามีเหตุการณ์ในเรื่องของ วิกฤตการณ์ทางสาธารณสุขเนี่ยถ้าเราระดมกันจริงๆเราทำได้อยู่แล้วครับแล้วเราก็ยังมีตัวช่วยเยอะแยะนะครับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอสม.ตอนนี้ท่านก็เริ่มถ่ายโอนรพสต.นะครับไปที่ อบจ.มากมายแล้วบางที่ก็ work ดีบางที่ก็กำลังตั้งไข่อยู่นะครับแต่มันไปแล้วตรงนั้นมันเป็นกฎหมายจะเอากลับมาเดี๋ยวก็ยิ่งวุ่นวาย มันต้องสร้างระบบการรองรับกันส่งไม้กันทำยังไงให้สร้างระบบตรงนั้นได้ นะครับสิ่งที่เขากลัวที่สุดคือพอไปถึงแล้วมาจากรพสต.แล้วพอต้องส่งตัวไปยังโรงพยาบาลที่เป็นของกระทรวงสาธารณสุขการส่งตัวจะไม่มีความคล่องตัวจะมีขาดช่วงในช่วง interface กันเนี่ยทำยังไงให้มัน smooth นะครับไม่มีการชะงักถ้าเราทำตรงนี้ได้เรื่องอื่นก็เป็นเรื่องเล็กแล้วนะครับเรื่องของงบประมาณเราก็สามารถเชื่อมตรงต่อ กับระบบสปสช.ได้ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ผมคิดว่าเรา ถ้าท่านจะใช้โอกาสในช่วงที่ผมก็ไม่รู้ผมจะอยู่นี้ได้นานเท่าไหร่แหละแต่ว่าถ้าท่านสามารถทำได้เร็วขึ้นมานะครับและนำเสนอขึ้นมาก็ขอให้ ความมั่นใจกับท่านว่าผมก็จะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับก็ ต้องขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วต้องบอกว่าดีใจมากๆที่ได้มาพบกับท่านทั้งหลายอีกครั้งในวันนี้นะครับก็หวังว่าถ่านไฟเก่ายังอยู่นะครับ <laughs> ก็ มันรักกันเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับห่างกันออกไปบ้างแต่ว่าจิตใจยังอยู่ด้วยกันเสมอ ผมเชื่อว่าท่านก็เข้าใจความผูกพันที่ผมมีกับกระทรวงสาธารณสุขเป็นอย่างดีนะครับ รักกันไม่มีวันหมดอายุเหมือนยานะครับก็เพราะฉะนั้นก็ขอให้ เรามั่นใจซึ่งกันและกันแล้วก็เร่ง สร้างสิ่งดีงามนะครับให้กับระบบการสาธารณสุขของประเทศไทยซึ่งในทางไม่ใช่ทางอ้อมทางตรงเนี่ย คุณูปการเหล่านี้มันก็จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนที่พวกเราต้องให้การบริการให้การดูแลให้เขามีความแข็งแรงสมบูรณ์อย่างเต็มที่นะครับก็ อย่างที่เรียนครับเราเชื่อใจกันแล้วก็ อย่างอื่นต้องถือว่าเป็นเรื่องง่ายแล้วนะครับก็ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็มีอะไรที่ผมทำให้ได้ก็ยินดีจะทำรับใช้ด้วยความรวดเร็วครับขอบพระคุณครับ
ค่ะขอขอบพระคุณท่านอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีค่ะเรียนเชิญท่านยังอยู่บนเวทีนะคะและตอนนี้ค่ะเพื่อแสดงความยินดีแก่นักการสาธารณสุขดีเด่นผู้ได้รับพระราชทานรางวัลชัยนาทนเรนทรประเภทบริหาร
ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่เป็นการกล่าวปาฐกถาพิเศษ ของทางคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับนายกรัฐมนตรีในวันนี้นะครับก็มีการกล่าวปาฐกถาในหัวข้อเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสาธารณสุข อย่างเช่น สาธารณสุขไทยสู่อนาคตที่ยั่งยืนนะครับคุณอนุทินเองก็มีการหยอดมุกตามสไตล์ของคุณอนุทินนะครับโดยขึ้นเวทีก็มีการบอกว่า วันนี้เองมาพูดถึงสาธารณสุขก็คิดถึงนะครับในช่วงที่เคยดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและก็มีการ พูดติดตลกนะครับว่าถ่านไฟเก่ายังอยู่นะครับยังคิดถึงกระทรวงสาธารณสุขเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนะครับและก็บอกว่าตอนนี้ ประเทศไทยสามารถผ่านวิกฤตการณ์ไปได้หลายๆอย่างทั้งโควิด -19 และเรื่องของสังคมผู้สูงอายุที่เพิ่มมากขึ้นในประเทศไทยนะครับ ซึ่งก็ทำให้ คุณอนุทินเองก็มีการเล่าถึงเรื่องราวของการบริหารสาธารณสุขและก็บอกว่าหากรัฐบาลนี้สามารถช่วยเหลืออะไรได้ก็จะช่วยผลักดันด้านสาธารณสุขอย่างเต็มที่นะครับ
พี่น้องอสมคะโบกไม้โบกมือนิดนึงค่ะพี่น้องอสมอยู่ด้านหลังค่ะโบกไม้นิดนึงค่ะ
นี่ก็ถ่ายรูปร่วมกับข้าราชการ สังกัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ขออนุญาตบันทึกภาพเคลื่อนไหวด้วยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ขออนุญาตเป็นหัวใจ mini heart วงเล็กๆรวมกันนะคะเพื่อที่ส่งมอบกำลังใจ
ซึ่งก็ยืนข้างตัวของ
ให้กับท่านนายกรัฐมนตรีด้วยค่ะ
นายแพทย์โอภาสนะครับ
ขออนุญาตค้างไว้ก่อนนะคะเก็บภาพสวยงามนะคะค่ะขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีค่ะและขอขอบพระคุณนะคะ
ปลัดกระทรวงสาธารณสุข และหมอทวีสินวิษณุโยธิน
ท่านนายแพทย์โอภาสการกิติพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ซึ่งเคยเป็นโฆษก
ลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีนะคะคณะนักการสาธารณสุขดีเด่นนะคะได้เยี่ยมชมบูธนิทรรศการรางวัล
ศูนย์แจ้งเตือนเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็นการเยี่ยมชมบูธ
ชัยนาทนเรนทรด้านหน้าห้องประชุมค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับคุณผู้ชมครับและเดี๋ยวจะมีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนในประเด็นการเมืองต่างๆนะครับก็เดี๋ยวหลังจากนี้หากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรเนี่ยเราจะกลับมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมอีกครั้งครับช่วงนี้ขออนุญาตพักสัญญาสักครู่หนึ่งนะครับขอบคุณผู้ชมที่ตามรับชมครับสวัสดีครับ
ประชุมวิชาการกระทรวงสาธารณสุขประจำปีพุทธศักราช